สวัสดีครับ อยู่กับช่องโชควิเชียรฟาร์มของเรานะครับมื้อนี้มายามพ่อถุยฟาร์มนะครับน้ำเบิง ครับ แม่นี่ครับ ให้ลูก สวยครับขนาดผสมโตได้ครับนี่ หัวหลุนนะครับตัวนี้ นี่ครับ มาอยู่นี่ก็ แม่เพิ่นก็ผสม KF31 นะครับ โอ้บ่ย่านกล้องนะครับอยากเรียนนะครับ แดงโบดครับ สุดยอดครับนี่ตัวนี้ นี่ครับแม่เพิ่น วันนี้เราจะมาเบิ่งพัฒนาการลูก SK520 นะครับ แล้วก็งัวเพิ่น ออกลูกมาอีกตัวหนึ่งครับ cy096 นะครับ เพิ่งออกได้3 มื้อนะครับ หลอดก่อนครับหลอดก่อนนี่ครับ ครับแม่นี่ นี่ครับโอ้เรียนมาเรียนนะครับบ่ย่านกล้องไหมครับนี่ ว่าเชื่องดีครับเชื่องทุกโตครับอยู่นี่ครับฟาร์มพ่อถุยฟาร์มงัวงามนะครับ นี่ก็เป็นเอื่อยเพิ่นนะครับ นี่ก็เป็นน้องครับ ของโคมแม่นี่นะครับ แม่ก็ผสม KF31 แล้วนะครับ ครับ จะเป็นแปลงหญ้าของเพิ่นนะครับอุดมสมบูรณ์ครับ การจัดการคอกถือว่าใช้ได้ครับ เป็นเฟืองนะครับ
ออกมาเด้อวุฒิเดี๋ยวสิเอิ้น
ครับ
ทิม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  ทิมทิมมาละ มาเด้อทิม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 ออกมาแม่ ทิม มามามา ทิมเปิดอะไรได้นี่ ทิม ทิม
มันกำลังสิ ปลูกงัวให้ทายนะครับ
ทิมเฮ้ยเอาไหมเอาไหม มามามา มา มาไหมเอาไหม ทิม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 
นะครับ
มาพี่มาพี่
โอ้ยังง่วงงามๆนะครับ ของพ่อถุยฟาร์มนะครับ
เอ้านี่บ่ได้กู
นี่ครับของฟาร์ม คอกก็เป็นคอกไม้ไผ่ธรรมดาเนี่ยนะครับ มีแต่ง่วงงามครับ ใครสนใจอยากมาเบิ่งกับมาเบิ่งได้นะครับ เดี๋ยวสิถิ่มเบอร์โทรไปให้ ใต้คลิปนะครับผม
มาติล่ะ มาติล่ะลูก
นี่ครับ นะครับ นี่นะครับ ลูกสาวของ SK520 นะครับ อายุ2 เดือนนี่นะครับ เบิ่งพัฒนาการกัน สีสันนี่แดงครับ ให้10 คะแนนนะครับ ความแดง ความเนื้อหนังหนานะครับ ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวของ SK520 นี่ครับ เก่งครับ คุ้นเชื่องครับ งามแฮง แข้งขากะถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าหนังหนาซาใหญ่ครับ สีแดง 10เลยครับนี่ ให้10เลย โบดพร้อม นี่นะครับ นี่แม่เพิ่นเนาะครับ นี่นะครับ แม่เพิ่น อันนี้สิพามาเบิ่งที่เด็ดครับนี่ งัวแม่สาวนะครับ นี่ครับ เพิ่งออกครับนี่ CY096 ครับนี่ นี่ครับ 3 มื้อครับ ออกมาบ่ค่อยตัวใหญ่หรอกครับ แต่ว่าถ้าเบิ่งอีก2-3 เดือนนี่ครับ รับรอง ใหญ่แน่นอนครับ โครงสร้างเพิ่นมานะครับนี่ หูนะครับนี่ แต่ว่าแม่เพิ่นจะหวงลูกแหน่จักหน่อยนะครับ งัวสาวท้องแรก สิพามาเบิ่งหน้าเบิ่งครับ แนว โอ้ งามนะครับ แดง 8 เต็ม 10ครับ ความแดงครับ ก็อยากด่างนะครับ สไตล์ลูกพ่อ CY นะครับ ครับ นี่ก็เป็นแม่ของเพิ่นนะครับ ได้อีกงัวได้อีกเดือนหนึ่ง เฮาก็สิมาอัปเดตผลงานของพ่อถุยฟาร์มให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องโชควิเชียรฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดีครับผม